สวัสดีครับ ไม่ต้องมาเชียร์
เต็มไปหมดเลย
ไรยัง
ได้มาแล้ว
เป็นที่ไม่ถึงเลย
ครับ
แล้วก็จะเริ่มซ้อมกันจริงๆเมื่อไหร่อะซ้อมละคร
กรกฎาคม
กรกฎาคมเอาไม่ใช่เล่นเรื่องกรกฎาคม
สิงหา
ผิดที่เป็นคนดีมาไว
ดีนะ
เขาก็ขอบกันหลายคน
เริ่มบ่ายโมงเลย
บ่ายโมง
เริ่มบ่ายโมง
ก็จะดูจังเลยด่าละครก็จะดูอะไรก็จะดู
อยู่ข้างล่างแหละอ๋อน้องซ้อม ซ้อมละครเวที
ก็ยังไม่มาชัวร์พี่ไม่ใช่ขึ้นไปร้องบนแล้วนะ
ไม่มีเลย
มาถามพี่นูพี่นูมาแต่ตี 4แล้ว
เวอร์
พี่นูมานอนก่อน
มีเสือพี่นู
มาทำอะไรพี่มาขายคุณ
ละครพื้นบ้านมั้ยเนี่ย หนังสือนี่ด้วย
มีทุกเรื่องจริงๆตุ้ย
ต่างจังหวัดนี่ให้ลืมแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
จริงๆเราก็มีนะเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเขาเลือกรูปตุ้ยนี่หล่อมาเลย รูปหล่อๆเยอะแยะไปไม่รู้
อ๋อข้างหน้า
ตุ้ยได้ยัง
สองมุมโอเคคนขอข้างหน้าด้วย
อ่ะ มาเดี๋ยวเขียนข้างหน้าตายตื่นเต้นพี่เปิ้ลมีหนังสือ พี่เปิ้ลมีหนังสือกับเขาด้วยขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมจ๊ะ นี่เขาเลือกรูปนี้ไม่ดีเลยเนาะ
แสกมาเลย
ไม่ใช่แบบว่าเหมือนเขา retouch ตุ้ยอ่ะ
แสกพริกควายมาเลย
เขารีทัชเยอะ
เขา retouch เยอะอะ แต่แบบรูปข้างในก็มีโอเค แต่มันเลื่อนแล้ว ยังไม่เข้าเหรอ มันเลื่อนไปออกเดือนมิถุนา
มิถุนา รู้ว่าเลื่อน ทำไมอ่ะ
อ๋อไม่อาบน้ำ
ไม่เป็นไร มันมีอะไรอ่ะ พี่เขาขับรถอะไรอ่ะเคยเห็นเขาขับปะ พี่เอ๋อ่ะ
เห็นวันนั้นที่เรายืนพิงรถที่เรายืนคุยกับโอแล้วพิงรถเขา
ฟอร์วิวป่ะ
เหมือนโฟวิว
กระบะ
เออเป็นกระบะสองตอนวันนั้นที่เรายืนพิงรถเขาอยู่แล้วพอเขาลงมาเขายังเปิดรถเราขอโทษเขาไปยืนพิงรถเขา ยังหรอกยังไม่มาเพราะว่าหลายคนมาตั้งแต่เที่ยงแล้วยังไม่เห็น เขานัดคุยบ่ายโมงเหรอ
คุณครูพาระมานี่ก็ได้มานี่
คุณครูพละมาถ่ายใกล้ๆก็ได้ค่ะ ชอบเป็นปาปารัสซี่
เมื่อเช้าที่บ้านตกแล้วนะ
เดี๋ยวก็ได้เข้า
ไปกลับบ้านแล้ว